ทุกคนนะคะ พี่ชื่อนางสาวเพชรทาสม ชื่อเล่นชื่อพี่แนนนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์คณะเทคโนโลยีการเกษตร สาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชนะคะ รหัส 59 ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาเล่าประสบการณ์การสมัครงานและการทำงานของพี่นะคะ ตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่บริษัทสหฟาร์มจำกัดลพบุรีนะคะ แผนกบริหารวัตถุดิบและมาริเนตตำแหน่งหัวหน้างานวัตถุดิบหลักนะคะ วิธีการสมัครงานของพี่นะคะ คือยุคนี้เราสามารถสมัครงานตามเว็บไซต์ต่างๆ ได้นะคะ เช่นเว็บ JobBK เว็บ JobThai หรือเราสามารถสมัครได้ด้วยตนเองนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมในการสมัครงานนะคะ ก็คือวุฒิการศึกษา สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็รูปถ่ายของเรานะคะ แล้วก็เกรดผลเกรดเฉลี่ยของเรานะคะ ถามว่าสำคัญไหมพี่ตอบว่าสำคัญนะคะ เพราะว่าทางบริษัทจะมองเห็นความตั้งใจหรือความรับผิดชอบของเรามากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็เรซูเม่นะคะ ก็คือการนำเสนอผลงานของเรา และกิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อเพิ่มความดึงดูดและความสนใจของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เอกสารอื่นๆนะคะ แล้วก็สามารถเตรียมเอกสารใส่แฟ้มให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็คือการเตรียมความพร้อมในการสมัครงานถามว่าดีไหมดีนะคะ แต่ ที่ดีที่สุดก็คือบุคลิกภาพของเรานะคะ เพราะว่าเราต้องไปเจอหัวหน้างานหรือฝ่ายบุคคลของเรานะคะ บุคลิกภาพของเราก็คือท่าทางคำพูด และบุคลิกภาพทางอารมณ์ รวมไปถึงทัศนคติ แล้วก็ความมั่นใจของเราไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนสำคัญมาก เพราะเป็นจุดแรกที่ทำให้ผู้สัมภาษณ์เรามีความประทับใจในตัวเรานะคะ ต่อมานะคะก็คือการแต่งกายนะคะ ในการสัมภาษณ์งานก็คือใส่เสื้อเชิ้ตสีสุภาพนะคะ สีขาว สีครีม สวมใส่กระโปรง หรือกางเกงขายาวได้นะคะ รองเท้าหุ้มส้น รองเท้าผ้าใบนะคะ มัดผมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเบาๆนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็คือ ลักษณะการสัมภาษณ์งานของเรานะคะ ที่ต้องเจอก็คือการแนะนำตัวของเรานะคะ ก็คือ แนะนำตัวพอสังเขปนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็จุดแข็งของเราน้องๆ สามารถตอบว่ามีความอดทน มีความขยัน แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ สามารถตอบได้แล้วก็มีความสามารถพิเศษนะคะ ที่เราต้องเจอ ถามว่ามีความสามารถอะไรมากน้องๆ ก็สามารถตอบเขาไปได้นะคะแล้ว น้องๆ เราเป็นนักศึกษาจบใหม่นะคะ น้องๆ ก็สามารถตอบประสบการณ์การฝึกงานของเราในรั้วมหาลัยได้นะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีการศึกษาหาข้อมูล การเตรียมความพร้อม ที่ศึกษาเกี่ยวกับบริษัท แล้วก็ตำแหน่งหัวหน้างานที่เราสมัครนะคะ เพราะว่าถ้าทางเขาถามเราจะได้ตอบได้นะคะ แล้วก็เขาจะได้มองเห็นว่าเรามีความเตรียมพร้อม แล้วก็มีความสนใจในตำแหน่งหน้างานของเรามากน้อยเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะก็คือการลักษณะ การทำงานของพี่นะคะ ก็คือพี่เป็นหัวหน้างานวัตถุดิบ ingredient หรือหัวหน้างานวัตถุดิบหลักนะคะ ก็คือหลักๆก็คือพี่คอยชั่งส่วนผสมนะคะ ก็ตามใบแท็กนะคะ แล้วก็มีการคิดเปอร์เซ็นต์แป้ง หรือการคิดเปอร์เซ็นต์ส่วนผสมตามเนื้อ RM นะคะ แล้วก็มีการเช็คส่วนผสมที่พนักงานชั่งนะคะว่าถูกต้องไหมส่วนผสมครบหรือเปล่า แล้วก็มีการรับเข้าส่วนผสมค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็จากประสบการณ์ชีวิตจริงของพี่จากรั้วมหาลัยสู่ชีวิตการทำงานมีความแตกต่างมากนะคะ เพราะว่า พี่ต้องมีความรับผิดชอบ มี การตรงต่อเวลามากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็มีความกล้าคิด กล้าทำ แล้วก็กล้าตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็การอยู่ร่วมกับองค์กรนั้นๆนะคะ ค่ะ พี่ก็ขอเล่าประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ